นี่เพื่อนเราเองชื่อโบวี่ วันนี้เราก็มาฉีดเข็มสามกันนะคะ ออกกะดึกก็ได้มาฉีด วัคซีนเลยค่ะ นี่เพื่อนอีกคนของเรา ชื่อเบาหวิว แต่ชื่อจริงๆ ชื่อจุ๊บแจงค่ะ เราก็ถามเพื่อนว่าไหวไหมวัคซีนเข็มสาม เพื่อนก็บอกว่า ไม่ไหวเพราะว่าไม่ได้พักผ่อนออกกะมาก็ได้มาฉีดวัคซีนเลยค่ะ เราก็เลยเรียกว่าโบวี่ สู้ไหมไหวไหม แต่โบวี่บอกว่าขอบตาไม่ไหวแล้ว ขอบตาใต้ตานี่ดำคล้ำมากเลยค่ะ เราก็บ่นว่าออกกะมายังไม่พักผ่อนเลยจะไหวไหม จุ๊บแจงเราเพื่อนที่ทำงานก็ยังสวยไม่เสร็จเลยค่ะ เราก็รอคิวนะคะ คนเยอะมาก คนออกกะเยอะมากค่ะ อันนี้ก็นั่งรอต่อคิวลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็มสามนะคะ คนก็จะเยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ เยอะด้วยง่วงด้วยตอนนี้ อันนี้ก็ รอ ฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณหมอรอฉีดวัคซีนให้เราค่ะ เราก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ห้องพักดูอาการนะคะ ดูอาการนี้ก็นั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ว่าวัคซีนจะออกฤทธิ์ประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็มานั่งรอบนรถนะคะ คนฉีดวัคซีนเข็มสามน้อยมากค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่หลังสุด สู้ตายค่ะสู้ตาย แต่หลังๆมาอาการก็ไม่ไหวแล้วค่ะ เราขอพักผ่อนก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะง่วงด้วยเพลียด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ